สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้กลับมานำเสนอเรื่องราวของนินจานารูโตะให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นั้นเกี่ยวข้องกับอุจิวะมาดาระ นินจาที่ถือว่ามีความเก่งและความสามารถอันล้นพ้น อยากที่จะหานินจาผู้ใดมาต่อกรได้ ยกเว้นอย่างโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งเท่านั้น แต่มาดาระในตอนที่ถูกคืนชีพขึ้นมา ภายหลังที่ถูกวิวัฒนาการโดยคาบุโตะนั้น แม้แต่โฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งก็เอาไม่อยู่จริงๆครับ อันนี้ต้องยอมรับพี่เขาจริงๆเลยว่า คงเติมทูมาเยอะแน่นอนครับ เนื้อหาของเราในวันนี้นั้นชื่อว่าสาเหตุที่มาดาระ ถูกคืนชีพขึ้นมาที่อยู่ในวัยหนุ่ม มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนั้น ก่อนที่จะรับชมรับฟังเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และติดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะฟังคำตอบของเราในวันนี้แล้ว ก็ไปรับชมกันเลยครับ คาถาสัมภเวสีคืนชีพ เป็นคาถาวิชานินจาต้องห้ามที่เซนจูโทบิรามะ หรืออดีตโฮคาเงะรุ่นที่สอง ผลิตคิดค้นขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะเรียกวิญญาณของบุคคลที่ตายไปแล้ว ให้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาในโลกของมนุษย์ในฐานะของซอมบี้ หลังจากนั้นก็จะใช้งานซอมบี้ที่เป็นอมตะในฐานะของกำลังรบในการต่อสู้ในสงครามซึ่งการที่จะปลุกวิญญาณ หรือทำให้สัมภเวสีที่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมาในฐานะของซอมบี้ นั้นมันก็จะอาศัยปัจจัยอยู่สองอย่าง นั่นก็คือ ต้องมี ดี เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเลือด เส้นผม หรืออวัยวะอะไรบางอย่าง ที่มี ดี เอ็น เอ ของผู้ที่เราต้องการที่จะฟื้นคืนชีพขึ้นมา การฟื้นคืนชีพให้สัมภเวสีจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณมี ดี เอ็น เอ ของบุคคลที่ได้ตายไปแล้ว และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ซึ่งก็จะต้องมีร่างสังเวยของคนเป็นๆที่จะต้องกลายมาเป็นร่างภาชนะให้กับเหล่าสัมภเวสีคืนชีพที่ฟื้นขึ้นมา ได้สิงสู่และครอบครองร่างนั้นให้กลายเป็นซอมบี้ที่เป็นอมตะ ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าคนที่คิดค้นวิชานี้ขึ้นมา คือโฮคาเงะรุ่นที่สองที่เขาได้คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาในช่วงที่โลกนินจาอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยสงคราม และก็เป็นเรื่องธรรมดาที่นินจาฝีมือดีหลายต่อหลายคน อาจจะต้องล้มหายตายจากไปเพราะภัยของสงครามในการต่อสู้ที่เกิดขึ้น คาถาสัมภเวสีคืนชีพ จัดว่าเป็นคาถาที่อันตราย แล้วก็รับมือยากทีเดียวครับ และแม้ว่าในอดีตสัมภเวสีที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะเคยเป็นศัตรูของผู้ใช้คาถามาก่อน แต่หลังจากที่พวกเขาถูกปลุกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะของสัมภเวสี ที่ถูกคืนชีพร่างสัมภเวสีของพวกเขาก็จะยอมทำตามคำสั่งของผู้ใช้คาถาชนิดที่ไม่สามารถขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับแม้ว่าจะเป็นคาถาที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อปกป้องพวกพ้องแล้วก็นำมาซึ่งชัยชนะในสงครามแต่ถึงกระนั้นก็จัดว่าเป็นคาถาต้องห้าม ที่ขาดต่อหลักศีลธรรมอันดีที่มนุษย์โลกพึงจะมีต่อกันเพราะว่าเป็นคาถาที่จะต้องไปปลุกเอาวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะของซอมบี้ที่เป็นอมตะแล้วก็จะเป็นร่างซอมบี้ที่เหมือนกับเป็นอาวุธนินจาที่ไม่สามารถขัดขืนหรือต่อต้านผู้ที่ใช้คาถาได้อีกทั้งในการฟื้นคืนชีพก็จะต้องใช้ร่างสังเวยที่เป็นผู้ที่มีชีวิตดังนั้นหลังจากที่โฮคาเงะรุ่นที่สองได้ตายไปและสงครามในยุคนั้นก็สงบลงคาถาสัมภเวสีคืนชีพจึงกลายเป็นวิชาต้องห้ามของหมู่บ้านโคโนฮะที่ไม่อนุญาตให้นินจาคนใดคนหนึ่งในหมู่บ้านฝึกฝนหรือเรียนรู้เพื่อนำไปใช้งานแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีนินจาคนหนึ่งต้องการที่จะใช้วิชานี้เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่นโอโรจิมารุและคาบุโตะเขาได้แอบค้นคว้าและขโมยวิชานินจานี้ไปฝึกฝน และได้นำมาใช้งานจริงในเวลาต่อมา ส่วนวิญญาณหรือสัมภเวสีที่ถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็จะอยู่ในสภาพของร่างซอมบี้ที่เป็นอมตะซึ่งทางอายุรูปร่างและความสามารถต่างๆก็จะเหมือนกับตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ในวาระสุดท้ายก่อนที่จะตายยกตัวอย่างเช่นก่อนที่จะตายมีความสามารถในการใช้วิชานินจาอะไรบ้างอายุเท่าไหร่ มีรูปร่างหน้าตาอย่างไรเมื่อถูกคาถาสัมภเวสีกลับฟื้นคืนมา ก็จะมีรูปร่างคาถานินจาและความสามารถในขณะก่อนตายแบบนั้นเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยเกี่ยวกับคาถาสัมภเวสีคืนชีพนี้ ทาง ที พี Studio ก็เคยได้นำมาลงในก่อนหน้านั้นอันเป็น episode ที่เจาะลึกเกี่ยวกับคาถาสัมภเวสีคืนชีพถ้าหากว่าเพื่อนๆต้องการรับชมหรือต้องการไขข้อกระจ่างเกี่ยวกับวิชานี้ก็คลิกที่แถบแนะนำสีขาวด้านบนขวามือของวิดีโอนี้ได้เลยครับ สำหรับใน episode นี้นั้นเราจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งจะมาติดตามหรืออาจจะดู anime นารูโตะไม่ค่อยสม่ำเสมอหรือดูแล้วไม่เข้าใจจนพลาดจุดสำคัญของประเด็นที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ จะต้องมีคำถามนี้ผุดขึ้นมาในหัวอย่างแน่นอนเลยครับว่าทำไมอุจิวะมาดาระที่แก่ชราแล้วตายไปเมื่อถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาทำไมกลับมาอยู่ในร่างหนุ่มอีกทำไมไม่แก่เหมือนตอนที่ตายณจุดนี้ก็ไม่แปลกครับที่หลายคนจะสงสัย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นสำหรับคาถานี้มันแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลยกับการที่มาดาระซึ่งในตอนนั้นอยู่ในวัยชราแก่เต็มทีที่กำลังจะตายเพราะว่าอยู่ในสังขารของตัวเองที่ไม่ไหวจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์นี้แล้วแต่พอถูกปลุกวิญญาณให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งกลับกลายว่าเขาเป็นหนุ่มขึ้นมาในทันทีก็อย่างที่ทุกๆคนรู้ว่าการอัญเชิญมาในครั้งนี้เป็นฝีมือของคาบุโตะที่ใช้คาถานี้ปลุกพวกสัมภเวสีทั้งหลายให้มาป่วนในสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่และมาดาระก็เป็นหนึ่งในตัวหมากสำคัญที่คาบุโตะเลือกใช้ในการศึกครั้งนี้และการที่มาดาระตายด้วยโรคชรากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งในร่างกายที่ดูเป็นหนุ่มมากกว่าเดิมสาเหตุหลักก็เป็นเพราะคาบุโตะนี่แหละครับเพราะว่าคาบุโตะนั้นในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดของโอโรจิมารุ เขาเคยได้ใช้เวลาร่วมกับโอโรจิมารุในการศึกษาแล้วก็วิจัยเรื่องราวที่เกี่ยวกับเซลล์ของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งหรือท่านเซนจูฮาชิรามะมาเป็นอย่างดีและด้วยเหตุนี้เองคาบุโตะจึงได้ทำการปลูกถ่ายเซลล์พิเศษของฮาชิรามะให้เข้าไปไว้ในร่างของอุจิวะมาดาระซึ่งเขาได้เจอโดยบังเอิญคาบุโตะสามารถที่จะสร้างร่างสัมภเวสีของมาดาระให้กลับกลายไปในวัยหนุ่มที่คงความแข็งแกร่งและมีพลังความสามารถรวมทั้งสติปัญญาในตอนนั้นเทียบเท่ากับช่วงอายุที่เป็นยุคทองหรือช่วงวัยที่เป็น top form ของมาดาระนั่นเองครับและการที่ร่างของมาดาระเคยปลูกถ่ายเซลล์ของโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งมาแล้วเมื่อครั้งอดีตจึงทำให้ตอบสนองกันดีกับการปลูกถ่ายเซลล์ครั้งใหม่ที่คาบุโตะเป็นคนทำให้ดังนั้นร่างสัมภเวสีของมาดาระที่คาบุโตะเป็นคนดัดแปลงก็มีความแข็งแกร่งดังเทพทรูที่เราได้เห็นกันไปในเนื้อเรื่องสงครามโลกนินจาครั้งที่สี่นี่แหละครับว่าทำไมพี่แกถึงเก่งอย่างนี้ เคยมีปรากฏเป็นข่าวว่ามาดาระนั้นแข็งแกร่งจนขนาดที่ว่าอาจารย์มาซาชิ คิชิโมโตะไม่รู้จะหาทางลงให้กับตัวละครที่ชื่อว่ามาดาระนี้อย่างไรเพราะพี่เขาเล่นเขียนเอาจนให้มาดาระนั้นเก่งเกินไปจนหาทางลงไม่เจอกันเลยทีเดียวครับสุดท้ายทางลงของมาดาระก็ถูกแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอย่างที่เราเห็นไปนั่นแหละครับคือผลของการแข็งแกร่งจนมากเกินไป ส่วนเรื่องที่ว่าคาบุโตะไปเจอศพของมาดาระได้ยังไงในเรื่องก็มีการเฉลยไปแล้วนะครับว่าการที่คาบุโตะไปค้นหาและเจอที่ซ่อนศพของมาดาระนั้นก็เป็นหนึ่งในแผนการที่เซตสึดำผู้ทำแกงหม้อใหญ่ให้กับโลกนินจาได้วางแผนการเอาไว้เพื่อให้คาบุโตะนั้นไปเจอศพของมาดาระนั่นเองครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการที่กลับให้มาดาระนั้นไม่ต้องไปเข้าโรงพยาบาลศัลยกรรมให้กลับมาอยู่ในวัยหนุ่มอีกครั้ง หลังจากที่แกตายไป ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละครับ หวังว่าคนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าดูกี่รอบก็ยังไม่เข้าใจ ได้หายข้อสงสัยกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนถูกใจกับเนื้อหาที่เราได้นำเสนอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และติดกระดิ่งให้กับช่อง ที พี Studio น้องใหม่อย่างเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาอย่างหนาแน่น ซึ่งทำให้เรามีแรงขับในการที่จะทำเนื้อหาต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกันครับสำหรับในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ